สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คลิปนี้นะคะนำความน่ารักมากความสามารถของพระเอกแบมธนวัฒน์หมอลำเสียงวิหก เป็นผู้มากความสามารถอีกคนหนึ่งนะคะ ไปชมกันเลยดูความน่ารักแบบฮาๆค่ะ
มีสาวเธอมาหนาฉันพานบอฉันไปหาผู้ชายนี่
หน้าเนี่ยนะโอ้ตายแล้วหน้าเธอบ่พันหญิง
อืม
บ่พันเป็นเมื่อขาดประเทศกับบ่พันตอหม้อค่ะหญิงหน้าอีหยังกับบลูสวยกับบ่สวย
เอา
เบิ่งฉัน เบิ่งฉันเวลาแต่งหน้าปากต้องแดงตา แก้มเนี่ยต้องชมพูหญิง
เตี้ย
มึงจะทายหอดเขียวปกติอีนี่กันไร
เอาแล้วต้องเปลี่ยนไหม
เอาละเอาละพอแล้ว
อีกหนึ่งพระเอกค่ะ พระเอกก๊อฟสิทธิเดชนะคะ ความน่ารักของพระเอกก๊อฟซ้อเรนูกันจ้า น่ารัก ไงกันบ้างคะ มีรอยยิ้มกันหรือยัง พอให้หายคิดถึงกันนะคะ คลิปน่ารักน่ารักแบบนี้ ฝากติดตามหมอลำเสียงวิหกด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ